ถ้าคุณรู้ตัวว่าชอบผัดวันประกันพรุ่ง มีงานสำคัญตรงหน้าแต่เอาแต่เลื่อนไปเรื่อยๆ คลิปนี้มีคำตอบครับ หนังสือชื่อดัง Eat That Frog ของไบรอัน เทรซี่ได้สอนวิธีเอาชนะนิสัยนี้ใน 24 ชั่วโมง ด้วยแนวคิดเรียบง่ายแต่เปลี่ยนชีวิตได้จริง 1. เริ่มที่การกินกบ ไบรอันใช้คำว่ากบเปรียบเหมือนงานที่ยากที่สุดหนักที่สุด และเรามักจะไม่อยากทำมันมากที่สุด แต่นั่นแหละครับมันคือสิ่งสำคัญที่สุดในวันของคุณ เขาบอกว่าถ้าวันนี้คุณต้องกินกบสองตัว ให้เริ่มจากตัวที่น่าเกลียดที่สุดก่อน แปลว่าให้เริ่มจากงานที่ใหญ่ยากและสำคัญที่สุด อย่ามัวแต่มองอย่าคิดเยอะเพราะยิ่งช้ายิ่งไม่กล้าทำ ถ้าคุณเริ่มต้นวันด้วยการจัดการกบตัวโตได้สำเร็จ คุณจะรู้สึกดีมีแรงและมีพลังไปตลอดทั้งวัน 2. ฝึกนิสัยลงมือทำทันที การเลิกผัดวันไม่ใช่แค่เรื่องแรงบันดาลใจ แต่มันคือทักษะที่ต้องฝึกเหมือนกล้ามเนื้อ ไบรอันสอนสูตร 3D ที่ช่วยสร้างนิสัยใหม่ Decision ตัดสินใจให้ชัดว่าคุณจะเปลี่ยนนิสัยนี้ Discipline มีวินัยทำซ้ำๆจนติดเป็นนิสัย Determination ไม่ยอมแพ้จนกว่ามันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณ เขายังบอกอีกว่า การทำงานจนเสร็จจะกระตุ้นสารแห่งความสุขในสมอง จนกลายเป็นความรู้สึกติดใจในความสำเร็จ ยิ่งทำยิ่งอยากทำอีก 3. ตั้งเป้าหมายให้ชัดแล้วเขียนมันลงไป หลายคนทำงานไม่สำเร็จเพราะไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ความชัดเจนคือกุญแจครับ เขาบอกว่าคนที่เขียนเป้าหมายไว้ชัดเจน จะมีโอกาสสำเร็จมากกว่าคนอื่นหลายเท่า เริ่มจากเขียนเป้าหมายลงกระดาษ กำหนดเส้นตาย list ทุกขั้นตอนที่ต้องทำ วางแผนล่วงหน้า และอย่าลืมทำ list 4ระดับ Master List Monthly List Weekly List และ Daily List เพื่อช่วยให้คุณโฟกัสได้ตรงจุด 4. โฟกัสกับงานสำคัญ จำกฎ 80 ต่อ 20 ไว้ให้ดี 20%ของงานให้ผลลัพธ์ 80%ของชีวิตคุณ เวลาคิดจะทำอะไรให้ถามตัวเองว่า อันไหนสำคัญจริง ถ้าทำสิ่งนี้ได้ดีจะส่งผลต่อชีวิตมากที่สุดใช่ไหม และที่สำคัญจงเลือกผัดวันอย่างมีเป้าหมาย คือผัดงานเล็กๆ ที่ไม่สำคัญออกไป เพื่อทุ่มพลังให้กับงานที่มีผลกระทบสูงสุด 5. พัฒนาทักษะ หลักและรู้จักข้อจำกัดตัวเอง จงถามตัวเองว่า ทักษะอะไรที่ถ้าฉันทำได้ดีจะเปลี่ยนชีวิตการทำงานไปเลย แล้วให้เวลาไปพัฒนาทักษะนั้น เพราะจุดอ่อนเพียงจุดเดียว อาจเป็นตัวฉุดความสามารถทั้งหมดของคุณเอาไว้ อีกหนึ่งคำถามสำคัญคือ อะไรคือข้อจำกัดที่ทำให้ฉันยังไปไม่ถึงเป้าหมาย หากคุณหามันเจอแล้วกล้าจัดการกับมัน นั่นแหละคือกบที่สำคัญที่สุดในชีวิตตอนนี้ 6. สร้างแรงจูงใจจากข้างใน อย่ารอให้ใครมาผลักคุณ เพราะความจริงคือไม่มีใครจะมาทำให้คุณเปลี่ยนได้ นอกจากตัวคุณเอง จงกดดันตัวเองตั้งมาตรฐานให้สูง ใช้คำพูดบวกกับตัวเอง และเตือนตัวเองด้วยคำง่ายๆ ว่าทำเลย เมื่อเริ่มแล้วโมเมนตัมจะพาคุณไปต่อเอง 7. จัดการสิ่งรบกวน มือถือแจ้งเตือนโซเชียล ทั้งหมดนี้ขโมยเวลาของคุณแบบไม่รู้ตัว ไบรอันแนะนำว่าให้จัดช่วงเวลาทำงานแบบ 90 นาทีเต็มๆ โดยไม่มีสิ่งรบกวนแล้วค่อยพัก 15 นาที จะได้ประสิทธิภาพสูงสุด และจำไว้ครับ เทคโนโลยีต้องเป็นผู้ช่วยไม่ใช่เจ้านาย 8. จัดการงานใหญ่ด้วยเทคนิคง่ายๆ ถ้างานมันดูใหญ่เกินไป ให้ใช้วิธีหั่นมันออกเป็นชิ้นเล็กๆ เหมือนหั่นไส้กรอกเป็นแผ่นบางๆแล้วกินทีละชิ้น หรือไม่ก็ใช้เทคนิคชี้สวิส คือเจาะรูเล็กๆ ในงานด้วยการเริ่มต้นทำแค่ 5-10 นาที เพื่อสร้างความรู้สึกเริ่มต้นได้ 9. โฟกัสทีละงานอย่าทำหลายอย่างพร้อมกัน สุดท้าย พลังของการโฟกัสอยู่ที่การทำทีละงาน ยิ่งคุณจดจ่อมากงานยิ่งเสร็จเร็ว การข้ามไปมาใช้พลังสมองมากขึ้นถึง 5 เท่า ความสำเร็จไม่ใช่แค่การเริ่ม แต่คือการทำให้เสร็จแบบ 100%และคุณทำได้ถ้าคุณเริ่มวันนี้ จำไว้ครับ กบคือสิ่งสำคัญที่เราต้องลงมือทำ ถ้าคุณกล้าเผชิญกับมันเป็นอย่างแรกในแต่ละวัน คุณจะไม่ใช่แค่ทำงานได้มากขึ้น แต่จะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้นทุกวัน